อ่ะ
ไป
ไป
รู้จักบ่ ตอนไปนะ
ขึ้นรถ โอ้ยนางนี่หมดกัดจนเตะนั่นไปเลย
น้องบุญเพ็ง บ่ไปก็อย่าน้องบุญเพ็งเนาะ ไปบ่ ไปดิ เราบ่ไป
ไปพี่น้องเอ้ย เข้าในเมืองกันพุ่นแหละพุ่นขึ้นทั้งหลังพูน หมวกบาจอยนี่
เอาหมวกไปเอามานี่
โอ้ย อย่ามาอีนาง อย่ามาให้แม่เจ้านั่งนำ เออ
น้องลอยไปโรงพยาบาลยังด่วนเลย
แกน้ำเถอะ เอาลงมาพี่เถอะ
ลงมาลงมาคอยลง
พาลูกตกเด้อ
เอาเอิ้นยังนี่เอา
อีนางงานบุญเพ่งบ่มีเกิบใส่บ่ คือบ่ใส่เกิบซะ
อะไร
กำลังสิพาเพิ่นไปหาหมอ
ไอ้ที่เป็นเรื่องได้ลงหัวเด้อ
พากันไปหาหมอ
บาจอยว่ากันได้ลงให้นางแหน่
ลง
เอาก็ได้ลงบ่
ผูกดูฮะผูกแนวใด ผูกเป็นอยู่บ่
มา
เอาลงแบบนี้บ่
ว่า เป็นยังกี่ผูก
แม่น ก็มีแต่ลงแบบนั้น ไก่สิขึ้นอยู่ว่าบัดนี้เนาะ
เอา
ไอ้มึงลงมา เอาบ่
ไปแล้วพี่น้อง
อ่ะ
ไป
ไป
รู้จักบ่ ตอนไปนะ
ขึ้นรถ โอ้ยนางนี่หมดกัดจนเตะนั่นไปเลย
น้องบุญเพ็ง บ่ไปก็อย่าน้องบุญเพ็งเนาะ ไปบ่ ไปดิ เราบ่ไป
ไปพี่น้องเอ้ย เข้าในเมืองกันพุ่นแหละพุ่นขึ้นทั้งหลังพูน หมวกบาจอยนี่
เอาหมวกไปเอามานี่
โอ้ย อย่ามาอีนาง อย่ามาให้แม่เจ้านั่งนำ เออเอาขึ้นไป
เอา เราอุ้มลูก สบายดี สบายดีนางบุญเพ็ง นางบุญเพ็ง
ผัวเพิ่นยังบ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
พอจะยังบ่มาบ่
มันก็จะไหน โดย
โยย
ป้าหมดเจอแข็ง
นางบุญเพ็ง
จื้อแข่งไผ
หอยนี่
นำส่งน้องลอยไปโรงพยาบาลด่วน
อืม
นำส่งแม่ไปโรงพยาบาลบ่ พาแม่ไปโรงพยาบาลบ่
ครับ
บ่ไหนๆไปใช้ฉัน
ขอยแล้วว่าจะปิดบ่ขอยคิดว่าจะปิด
เออก็ไปหาหมอก็แม่นแล้วว่ะ เออ
เปิดแวนออกก่อนให้มันเย็นก่อนหน่อยหนึ่ง
เปิดออกได้ไหม ว้าวยังนั่นนะ
บ่เป็นถอยพวกมึงด้วยเจ้านะ บ่ให้ข่อยฮู้เรื่องนำแหน่
ว่านะแม่ว่าบอกแล้วนะแม่ สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดี
หมดกัดแล้วเหรอวะ แม่นบ่ นางจะมาพี่ มานั่งพี่ นี่นั่งนี่ ลูกเออ
รับอีระบอกมันหอดได้ฮะบ่
เราไปผูกครัวลูกแล้วประมาณ
เขาว่าลงจากรถจังเกียเป็นหยังสัตว์นางลอย
มาเจียก็ได้แก้กัน
แบบมันมา
จับ น้องๆนะ
แก้ได้บ่
โอ้เมาธรรมดาเนี่ยบ่ต้องเจียมันแก้กัน
จะถือส่งมาเปลี่ยนหรือบ่ยันเหี่ยวอีก โอเค เพราะว่าตอนเพิ่นไปซักยงซักยาก็ต้อง เป็นเฮาได้อุ้มให้แหละพี่น้อง เพราะว่าผัวมันบ่อยู่เนาะ
หัวบ่อยู่
บ่ได้มากับรถแล้วว่านางบุญเพ็ง
เมื่อนำ นางลอยกับนางบุญเพ็ง และก็นางบุญมีไปโรงพยาบาล
กำลังพา ไป โรงพยาบาลหรือว่าไปคลินิกเนาะ
โรงพยาบาลโรงหมอ
ไปเติมน้ำเกลือ
นำตัวน้องลอยส่งโรงพยาบาลด่วนตอนนี้
ไปฉีดยา
ยังกัดแข่งนะ อามุดเหรอ เจ็บบ่ เจ็บ
กันสั่นอยู่แล้วว่าเนาะโทรศัพท์นี่
ไปเบิ่งทางนั้นมันได้ทางเขาสิไปมันเป็นยังไง
ทาง
นาง
พี่น้องเบิ่งทางเขาสิไป
น้อยก่อน
ทางสิไป
โอ๊ย
ลำบากนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าแต่ ทางหลังทางหน้าก็สิ ยาก นางบุญลอยกับนางบุญเพ็ง
เอากล้วย กล้วย
นางบุญมี เนาะ
ลายตาเหาะเลยบัด
ดีใจบ่ ดีใจบ่บุญเพ็ง
หนทางก็
เจ้ากินเองบ่เนี่ย
บ่ได้สะดวกสบายไปได้ได้พี่น้องเอ้ย ทางเข้ามาเนี่ยก็ดี
ที่ได้พี่น้องเอ้ยทางคุกกระบอก เป็นบ่
ทางบ้านเฮามันก็
เอาน้องบุญเพ็งเมื่อนั้นได้นี่ บ่เมื่อได้แม่เจ้ากับเมื่อเจ้าสิบ่เมื่อบ่จ้ะ ไปอยู่กับพ่อเจ้า
อืม ก็อยู่กับพ่อข้อยว่าซิ
แม่เจ้าได้สั่ง เอาอย่างนั้นเอาไว้
ว่า ไม่เจ้าไปนอนนำเจ้า
ว้าว ว่าไปเรื่อยๆอยู่กับพ่อเจ้าพ่อเจ้ายังไม่ได้มาเด้จะอยู่กับไผ
คนน้อยก็เป็นตาสั่งเขาได้อะ
พอมาเลยสิเมื่อ
<laughs>
นี่แหละพี่น้อง ทางน้องไร น้องบุญเพ็งน้องบุญมิง สามพี่น้อง
บุญมีบุญเพ็ง เอออ๋อ
จะหน่อยกะ เจ้าเป็นเอื้อยแล้วเด้อ
อย่าพาอะไร
เอิ้นเราเอื้อยเด้อ
อย่าพาเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อกล้องเนาะไม่ได้ทางมันยาก มันก็จะเป็นโอดเอดโอดเอดในจังหน่อย
นั่นแหละเอื้อยเจ้านะ เอิ้นเอื้อยเด้อ เอิ้นบ่เอื้อยเอิ้นหยังจ้ะ แม่เจ้า คิดว่าเอื้อยเจ้าแม่นบ่ อย่างน้อยก็เท่ากันแล้วกับแม่
ใหญ่ทันกันได้
ทันน่ะแล้ว
เป็นผู้สาวนำกันอีก
แม่เจ้ากับเจ้าไผสิใหญ่กว่ากัน เจ้าบ่
ใส่เสื้อตำลังอีก เจ้าหันเอาไว้อยู่ละ บอกดิ
เราเป็นเนาะ
นี่
เอาบทเพลงนี่ต้องมาเป็นดีๆเนาะ เจ้าบ่ได้เมารถบ่นางบุญเพ็ง บ่ได้เมารถบ่
บอ
บ่เคยเมา อยากเมาอยู่บ่รถน่ะ
เคยเมา
เคยเมารถ เคยได้ขึ้นรถใหญ่อยู่บ่ ฮะ เคยหรือบ่เคย บ่เคย ขึ้นแล้วเป็นแนวไหน คักอยู่บ่
ม่วนบ่ขี่รถ
ม่วนบ่ขี่รถใหญ่
ม่วน
อยากได้อยู่รถใหญ่
อยากได้
อยากได้อยู่บ่
ได้บ่ อยากได้บ่นางบุญเพ็ง
ดู
บ่
บ่ แม่มันอยากได้มันลูกมันบ่
ลูกบ่อยากได้
เป็นแนวไหนคือบ่อยากได้นะ
ยังบ่ขี่ก็จะ
เป็นแนวไหน เดี๋ยวให้น้องบุญมีบ่ ให้น้องบุญมีบ่
อย่าเฮ็ดน้อง
อย่าลูบหัวน้องไหม หัวน้องแตกได้จังหน่อยนี่
อย่าเฮ็ดน้อง
นี่แหละทางน้องบุญเพ็ง เย็นบ่ เย็นบ่นาง เย็น
นั่งรถเย็นๆไปว่าบ่อยากได้รถ
พ่อเจ้าบ่มาแล้วว่ะ พ่อเจ้าให้เจ้าอยู่กับแม่สองคน แม่นบ่ พ่อเจ้าไปใช่นะ พ่อเจ้ายังสิมาอยู่บ่
โดย
บัดเมื่อนี่ต้องเป็นข่อยแล้วได้อุ้มเนาะ เพราะว่าใส่เข็ม ยาย
ซื้อเอาแพมเพิร์สเด้
แพมเพิร์ส มัดไป
ใส่แพมเพิร์สมันจังบ่เหี่ยว
อยู่ มันก็สิได้แล้วนะมันเหี่ยวใส่ข่อยก็จะ
มาชื่อว่า
อย่าเหี่ยวใส่เด้อบังหำเฮ้ย
ป้าเด้อ
นาง
อีนางเนาะว่าบังหำ
เจ้าก็ใส่เป็นเพิร์ดบ่น้องบุญเพ็ง เป็นเนี่ย
แต่น้อยๆใช้แพมเพิร์ส
เป็นเนี่ยไหน
วันกิน
เป็นเนี่ยไหนเจ้าเคยใส่บ่ เป็นเนี่ยไหนแล้วเคยใส่ คักบ่
ได้ จะกินบักแดงอีก นะ กิน ข้าวที่เฮ็ดยังไง
แต่ว่าสีสันมันดึงซะเนาะ
หืม
แต่ว่าสีสันมันดึงซะ
เจ้าจะปีได้เจ้านะ
มันสิสั่นเนี่ยมันกันสั่น
บ่นะ
เออ
12โอ้ย มันแม่เจ้าได้ใช่
ลูก12แม่15
โอ้แม่15ปีแล้วบ่
แม่15ลูก12
ลูกเจ้า12เป็นบ่น้อย
โดย
โอ้
อะไร
ลูกละเจ้า12บ่นาง
โดย
โดยที่
แม่กินไปอีก
เป็นสาวทันกันบัดนี่แม่กับลูกนี่ แม่15ลูก12มีฮื้อนี่แม่ลูกนี่ก็13เนาะ แม่นบ่นาง เออ
โดย
เออ
กินไปอีก
ใหญ่ใหญ่มานี่ไปหาเงินให้แม่อยู่บ่ ฮะ ไปหาอยู่ไสแหละ
เรียนจำคุณ
เออใหญ่มาไปหาเงินที่เวียงจันทน์
ทางในเวียงจันทน์นี่ไปถืออยู่บ่นี่ ถือ บ่ธรรมดาน้องบุญเพ็ง ไปเวียงจันทน์ก็ถืออีก ไป ฮอด
สิเฮ็ดหยังกับควายน่ะ
อยากเห็นไปฉังตัวควยเนาะ
กินตัวควาย ถ้ากินก็กิน
เจ้าเคยมาอยู่บ่นี่ เคยไปบ่
เคยไป
บ่เคยไป เป็นได้คือบ่เคยไป บ่มีคนพาไปบ่
บ่
นะ
คนนี้เคยไป
อ๋อพ่อเจ้าเคยพาเจ้าพาอยู่บ่
พ่อข่อยเคยไป
แต่เจ้าบ่เคยไป น้องเจ้าเคยไปบ่น้องบุญมีนี่
เคยไป
บ่เคยไปคือกัน พี่น้องสิวินหัวแน่น้อยหนึ่งอะไรพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันก็ตึกกระตึกกระตึก
บริการบ่
กันเยอะ แต่ว่าคอยตั้งใจขามันดี
ฝังเข็มไปอีกอะ
ฉีดยาให้น้องไหล มันนั่นคือว่าเห็นเลือดแล้วยิ้มเนาะ
เฮ็ดหน้ายุ่งไรตี้นางหลอยแน่นี่สู้ๆ สู้ๆไหวอยู่บ่
ช่วงนี้
เจ็บอยู่บ่ ซ้ำบ่หมดตอด <laughs> ซ้ำบ่หมดกัด ซ้ำหมดลิ้นตอดบ่
แล้วแหละ
มาหอดมือหมอเป็นทีเรียบร้อยเนาะ กำลัง ใส่ซีเจาะอะนะ ฝังเข็มใส่น้ำเกลือพี่น้องเลยเนาะ แบบเพิ่นสิล็อกเข็มไว้เมื่อแล้วก็ให้ผัวเพิ่นแทงให้บาด อันนี้คือเรา เปิดทางยา ไว้มันตันเด้
เราเสียบอลเด้อจริงเด้อ จำได้อยู่เนาะ
ตั้งขึ้น
อุ้มได้บ่มาอุ้ม
บาจอยเด้
ได้บ่
บาจอยเด้บ่ได้ซักบ่
ตัวละ50ตอนนี้เช้าตัว
บ่
ไปเฮียนน้ำของคำละซอนกัน10 ปลายปี
ประมาณนี้
บ่เกิน17
ประมาณนั้น
เพราะว่าเอา
2เนาะ ลูกมากัน12ปี มันก็สิประมาณนี้แหละ
นี่ลูก12นี่แม่15นี่
ถามบอกว่า ถามในรถแม่นบ่ถามแม่ก็ถาม
ถามเบิ่งโลด
แม่นบ่
แม่น
จักปี